มาเหรอคะ
พี่กลับมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ
พี่ชายเล็ก
ก็ พอดีวันนี้มีโอกาสได้เจอกับหญิงน้อย พี่ก็เลย มีความในใจกับ จะบอกกับหญิงน้อยนะจ๊ะ
มีความในใจ อะไรเหรอคะ
คือ พี่ชายเล็ก รักหญิงน้อยจ้ะ แล้ว หญิงน้อยรู้สึกไงกับพี่
เออ พี่ชายเล็กคะ คือว่า ตอนนี้หญิงน้อยมีเจ้าของหัวใจแล้วนะคะ
ใครอ่ะ คือ พี่ไม่รู้มาก่อนว่า
เขินจังเลย
หญิงน้อยจะมีแฟนแล้ว
เออ
พี่ขอโทษนะ
เออ ไม่ใช่ค่ะพี่ชายเล็ก ที่หญิงน้อยบอกว่าหญิงน้อยมีเจ้าของหัวใจ เจ้าของหัวใจคนนั้นนั่นก็คือเจ้าคุณลุงไงล่ะคะ
เจ้าคุณลุง แล้ว พี่ทำยังไงนะจ๊ะ
คือว่าตอนนี้หญิงน้อยบอกกับพี่ชายเล็กไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าหญิงน้อยไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะถ้าพี่ชายเล็กรักหญิงน้อยจริงพี่ชายเล็กก็ลองไปสู่ขอหญิงน้อยกับเจ้าคุณลุงดูสิคะ
จริงนะหญิงน้อย เมื่อใจต่อใจ ตรงกัน พี่ขอ หมายมัน สมัคร อยากบอก หญิงน้อย ว่าพี่รัก เพราะพี่สมัคร ทุกเมื่อ
เมื่อใจต่อใจ จองจอง รักเราก็คง มีค่า ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า ขอตั้งศรัทธา ยึดถือ
รอพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไปขอหญิงน้อยเจ้าคุณพ่อ
หญิงน้อยจะรอคำตอบนะคะพี่ชายเล็ก
เจ้าคุณพ่อ
รีบมานะคะคุณชายเล็ก
เขินจังเลย ไม่รู้ว่าเจ้าคุณลุงจะตอบว่ายังไง
เขินแทนนะคะตายแล้ว
ดีใจจังเลยเนาะ
ขอนะคะพี่ชายเล็ก
พี่ชายเล็กนะ
น้อย
พี่ใบ พี่ใบจ๋า
ไม่อยากจะพู ด แต่พูดไม่ออก ไม่อยากจะบอกหญิงน้อย
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่อยากจะเอ่ยพูดบ่อยๆ
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ใบ พี่ใบมีอะไรหรอ อุ้ย ถืออะไรมาด้วย
แต่ ลิ้นมันคอย จะดื้อ ทั้งที่รู้ ทั้งที่เห็น ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้
ใจพี่ใบเขาก็
ลิ้น มันจะเป็นใบ แต่ว่าหัวใจ มันซื่อ ชีวิตเจ้าใบ ศรราม มันสุดจะห้าม ใจหัก อยากจะเอ่ยปาก เอ่ยทัก หญิงน้อย จะรักเราหรือ อันดอกไม้ ดอกนี้ ไม่เคยจะมีใครดม บอกใบ แบะแบะ แค่ไว้ชม โปรดเก็บไว้ดม สักมือ ถ้าหากสงสาร ไอ้ใบ ช่วยรักดอกไม้ ในมือ
น้องปอยรางวัลด้านขวาด้วย
เออ
เดี๋ยวมานะ